ตลาดจะลืมซื้อปุ๋ย
ค่ะวันนี้นะคะ พาออกมาดูสวนนะคะ ไม่ได้ออกมานานเผลอแป๊บเดียวติดลูกออกผลแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงค้างนะคะ แตงค้างกับแตงกวามันอันเดียวกันบ่นี่
ข้างครัวน่ะ
<laughs> แตงหยังกับแตงโลดเนาะกำลังแบบว่าติดดอกออกผลเยอะมากเลยนะคะ แบบว่า เยอะจริง ๆนะคะ แบบว่าไม่ได้ออกมานานเผลอ เผลอแป๊บเดียวเป็นลูกแล้วนะคะ เนี่ย สิ้นเดือนนี่ก็สิบ่ได้ หน่วยกำลังกินติ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของมะเขือนะคะ ที่เคยมารีวิวให้ดูตั้งแต่ตอนที่ปลูกต้นเล็ก ๆ นะคะ เผลอแป๊บเดียวออกดอกแล้วนะคะก็ติดลูกติดอะไรนะคะ เนี่ย กำลังงามนะคะ อีกประมาณครึ่งเดือน ครึ่งเดือนนี้ได้เจอกันเลยนะคะ ได้กินแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะทำค้าง รอบที่แล้วที่มารีวิวให้ดูที่แบบ ว่าค้างล้มนะคะ แล้วก็ทำใหม่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้แข็งแรงมั่นคง <laughs> แข็งแรงมั่นคงกว่าเก่าเป็นปะ
ภาคไป
เออ เนี่ยค่ะโตเร็วมากนะคะหรือว่าเอาข้าวโพดมาลง
มันช่วยไปได้วันเกิดอยู่
เอาข้าวโพดมาลงอีกจักหลอกหนึ่งตัว เพราะได้กินตัวเนาะ อากาศกำลังดี นี่นะคะ ติดดอกออกผลแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ติดลูกแล้วนะคะ เนี่ย กำลังเป็นแบบว่าลูกเล็ก ๆนะคะ เนี่ย เกสร นะคะ เนี่ย เยอะมากดกมากเลยนะคะกำลังได้ปุ๋ยได้น้ำนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ ก็มารีวิว
ท่านไหนปุ๋ย ตลาดมาใส่
ใส่ดอกใส่ปุ๋ยคอกหลังงามแล้ว
สาร
ปุ๋ยคอกเนี่ยตัวมันงามดี
ปลอดสาร
เนี่ยค่ะ แบบว่าติดลูกเยอะมากนะคะ เนี่ย ลูกเล็กกำลังแบบว่าติดเยอะมากนะคะ แบบว่า แต่เคยมา ถ่ายให้ FC ดูนะคะ ตอนนั้นยังแบบว่าเพิ่งจะงอกขึ้นมานะคะ เป็นเบี้ยเล็กๆนะคะ ผ่านมา นานแล้วนะคะ ไม่ได้แวะมานะคะ ก็เลยแวะมารีวิวให้ดูอีกนะคะเนี่ย แบบว่า ต้นกำลังโตนะคะ ติดลูกติดอะไรแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชุดแรกนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบงเป็นบวบนะคะกำลังแบบว่าเลื้อยขึ้นค้างขึ้นอะไรนะคะ ฟักทองฟักทอง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูส่วนของตรงเป็นผักนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตรงผักนะคะ เนี่ย ผักก็โตแล้วนะคะอยู่บ้านฉันกับอันใหญ่จนว่ากินบ่ทัน นี่นะคะก็จะเป็นส่วนของแปลงผักนะคะ ที่เคยมาถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนนู้นตอนที่กำลังเริ่มหว่านเริ่มอะไรนะคะ อันนี้ก็ เก็บกินได้แล้วนะคะ ผลผลิตนะคะนะคะ ก็จะเป็นแปลงพงแปลงผักนะคะสะระนงสะระแหน่กำลังงามมากนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะนะคะคะนงคะน้าอะไรนะคะ อยากผักชนิดไหนก็ปลูกชนิดนั้นแหละค่ะ ต้นตังโอมีหมดเลยนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ ต้นหงต้นหอมนะคะ เนี่ยละค่ะมา ถ่ายมารีวิวให้ดูแล้วนะคะ หลังจากที่แบบว่าเราเคยมารอบหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ ก็เว้นระยะนะคะ มาถ่ายทีเดียวตอนแบบว่า ตอนที่เขาติดดอกออกผลแล้วนะคะ อันนี้ก็ ฟักทองนะคะกำลังติดลูกนะคะ นะคะกำลังงามนะคะกำลังแบบว่าได้ปงได้ปุ๋ยอะไรนะคะเนี่ยค่ะ นี่แต่ว่าแตงงามมากเลยนะคะ แตงกวางามมากนะคะ แล้วก็ มะเขือก็กำลังงามนะคะกำลังออกดอกนะคะ แต่ว่าส่วนของแตงแบบว่าติดลูกเยอะมากนะคะ แบบว่า ดอกก็กำลังออกเยอะ แล้วก็ลูกก็กำลังแบบว่า ออกเยอะนะคะ ติดเยอะมากเลยนะคะ ส่วนของแตงกวานะคะ ราคา บรรยากาศบ้านๆนะคะ งามมาก เดี๋ยวดูตอนนี้อีกครั้งหนึ่งก็คงจะเป็นนู่นละค่ะ ตอนลูกโตแล้วนะคะ ป๊าดโดคักได้ละเนาะ พุ่นน่ะหน่วย ติดหน่วยหลายคักพุ่น แตงกวาปลอดสารนะคะ ดินมันสุ่มอยู่นะ เนี่ยค่ะ แบบว่างามมากเลยนะคะนะคะ แล้วก็ส่วนของมะเขือตรงนู้นก็งามนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาถ่ายบรรยากาศฝาก FC นะคะ การทำสวนเกษตรนะคะ ผสมผสานนะคะ อยู่บ้านนอกเรานะคะเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องส่งต้องซื้อนะคะ ขยันปลูกก็ไม่อดกินนะคะเนี่ยค่ะ นี่เยอะมากนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ